นี่ครับทุกคน หมึกสายนะครับ แล้วครับ ตัวนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ไข่ปู กับเนื้อปูปนกันนะครับ เป็นไข่กั้งด้วยไข่ปูม้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนผมตาเอ๊ปากคลองนะครับ คลิปนี้ไปกู้ลอบดักปูทะเลนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไปกับโจนะครับเช้านี้ กำลังจะออกจากบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับวันนี้ว่าจะได้ปู ทะเลหรือว่าได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับ ได้แล้วนะครับปูตัวแรกของเรานะครับนี่กู้มาตั้งกู้มาตั้งนานแล้วครับได้ตัวแรกนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีปูเลยนะครับ กั้งใหญ่นะครับทุกคนนี่
ถ่ายเลย โอ้ยเยอะ
นี่ครับทุกคน หมึกสายนะครับ
อยู่ว่าออกแล้ว ออกแล้ว
ตัวหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ หมึกสายครับ โอ้ กว่าจะมาแล้วพวกคุณ เห็นไหมครับ แล้วใจ เมื่อวานเราก็จะให้โจปล่อยแนวลึก
เลยอ่ะเนี่ยแนวนี้แหละแล้วก็ออกไปอีกเนี่ย
ถึงจะล้าง
ได้ครับที่ผมรู้อ่ะ
ออกไปถึงจะล้าง
ลอง มันมันมีสิทธิ์เนาะ ไม่รู้อะแต่ว่าตอนแรกเราก็บอกว่าแนวนี้เนี่ยก็ออกอีก
ถึงจะล้างก่อน
ตอนนั้นมันเขียนไงเราก็ว่าปูไม่น่าลองปากกันน่าจะมีอยู่ด้านนอก แต่ว่ามันไม่ได้
ออกไปนี่ก็ถึงแล้วล่ะ
เดี๋ยว
บ้างเต็มเลยน่ะ
ไม่ได้
ก็เอาตัวลอยเจ็บเลย น้ำปล่อยนี่หมึกปลาไหลโดนไหลเยอะ
ไม่เป็นไรอะ ยังไม่ได้ แนวอื่น ดูว่าจะหมด
เนี่ย เนี่ยปล่อยลูกประทับดาแล้วแนวเนี่ย
เออเรามา ไม่ว่าแต่แนวไหนไงเราปล่อยแนวไหน นะ พอยังได้นะที่ว่าจะ ได้เลย ไปแล้วครับหมึกนะครับหมึกสายครับ หมึกกิโลเลยนะครับ ไปแล้วครับตัวครับ ฝั่งเป็นชื่อเป็นฝั่ง มีหลายเรื่องฝั่ง แล้วครับ ตัวนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่บ้านกันนะครับ
กำลังกลับบ้านนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ มีคลื่นเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใหญ่มากครับ แต่ข้างนอกน้ำใสมากเลยครับ น้ำใสไม่ค่อยจะมีปูนะครับ ปูต้องดักน้ำขุ่นๆนะครับถึงจะดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ โอเคถึง ถึงปากทางเข้าบ้านของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ ได้ไหม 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 เหรอ
ได้ตัวเดียว
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ผลงานเช้านี้ของเรานะครับ วันนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ปูม้ากับกั้งแล้วก็
ดูในตะปอ
ปลาไหลนะครับ
ตะปอได้ปูมาเป็นลมเนาะ
แล้วก็หมึกสาย สามสี่ตัวหมึกกระดองสามตัวนะครับ
ได้ตัวเดียวแต่แรงไม่ได้
แล้วก็ปูทะเลได้ห้าตัวนะครับ
ช่วยจับ
เช้านี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ได้แค่ค่าน้ำมันกับค่าเหยื่อนะครับเช้านี้ไม่ได้ค่าแรงนะครับ
เราห่วงซื้อไข่นะ
พี่ช่วยจับไง
รอ
เดี๋ยวเราจะเอา
เราไปซื้อไหนตลาดนัดหรอ
พี่ช่วยจับไง
ปูม้านะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะเอาปูม้าทำเมนูนะครับ วันนี้
พี่ช่วยจับไง
จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ของวันนี้นะครับ
ซื้อวันเสาร์เหรอ
ช่วย
หลานๆอยู่ด้วยนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ
เขาไหว้วันจันทร์เหรอ
เราเลือกปูม้าตัวใหญ่ๆเอามาต้มนะครับ เราใช้วิธีการต้มนะครับ เดี๋ยวเมนูของเรา ในวันนี้นะครับ เราจะทำน้ำพริกปูไข่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นไข่ปูม้าแล้วก็ไข่กั้งปนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้มเสร็จแล้วเราก็จะแกะนะครับ วันนี้ทำน้ำพริกปูไข่นะครับผม เมนูของเราในวันนี้นะครับ น้ำพริกปูไข่หรือว่าน้ำพริกไข่ปูนะครับ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงก็มี พริกนะครับ แดงเขียวกระเทียม น้ำตาลนะครับ ผงชูรส น้ำส้มมะปี๊ดนะครับ ใครมีมะนาวก็ใช้เป็นมะนาวหรือว่ามะขามเปียกก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ไข่ปูกับเนื้อปูปนกันนะครับ แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ น้ำเป็นน้ำมะปี๊ดนะครับ ใครมีมะนาวก็ใช้มะนาว แล้วก็ใครมีมะขามเปียกก็ใช้มะขามเปียกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราปรุงน้ำก่อนนะครับ น้ำมะปี๊ดแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็ หากใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ นิดเดียวพอ เรายังไม่ต้องปรุงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราปรุงทีหลังได้นะครับ ผงชูรสครับ เดี๋ยวปรุงน้ำก่อนนะครับ เราทำกินแบบบ้านๆเลยนะครับ ที่เราทำกินกันเองนะครับ ไม่ได้มีสูตรอะไรมากมายนะครับ ลองปรุงแล้วก็ลองชิมดูก่อนนะครับ ใช้ได้แล้วครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวตำพริกกับ กระเทียมก่อนนะครับ ตำพริกกับกระเทียม ปูที่เรา เอามาทำก็ เป็นปูที่เราดักลอบได้นะครับ เป็นปูม้านะครับ แล้วก็มี ไข่ปูม้าแล้วก็มีกั้งไข่นะครับปนกันนะครับ แล้วก็เนื้อปูแล้วก็เนื้อกั้งปนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับพริก แล้วแต่นะครับ ใครชอบแหลกก็ตามแหลกกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับพระเอกของเรา ไข่ปู กับเนื้อปูปนกันนะครับ เป็นไข่กั้งด้วย ไข่ปูม้าด้วยนะครับ ปนกันแล้วก็เนื้อกั้งกับเนื้อปูม้าปนกันนะครับ เราต้มเป็นหม้อเลยนะครับ แต่ว่าเราเอาไปทำข้าวผัดก็แบ่งมาทำน้ำพริกไข่ปูนะครับ ใส่ไปเลย หากเราอยากกินไข่ปูแบบเป็นชิ้นๆเป็นก้อนๆเราก็ไม่ต้องตำแหลกมากนะครับ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับ ว่าอยากกินไข่ปูเป็นชิ้นหรือว่าอยากกิน ไข่ปูแบบแหลกๆนะครับ โอเคได้ที่แล้วนะครับ อันนี้น้ำมะนาวน้ำปลาที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนเลย อืมหอมมากครับทุกคน โอเคใช้ได้แล้วครับ ตักใส่ถ้วยเลย เรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกับผักเลยนะครับ ผักของเราก็จะมี กระสัง มะเขือกรอบ ผักชีแล้วก็กระถินนะครับ กระถินเราไปเก็บมากระถินกับกระสังเราไปเก็บมาริมถนนนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง กินกับผักเลยนะครับ เดี๋ยว ชิมผักก่อนเนาะ เดี๋ยวเราลองกิน น้ำพริก ปูไข่กับผักก่อนนะครับ เหลวไปนิดนึงนะครับทุกคนใส่น้ำเยอะไปหน่อยครับ ตักราดลงไปเลยผักเลยครับ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวเค็ม เผ็ด หวานนิดๆอร่อยมากครับ กำลังดีเลยครับ เดี๋ยวกินกับข้าวนะครับ เดี๋ยวลองกินกับข้าว ตักราดข้าวเลยนะครับทุกคน เผ็ดครับเผ็ด อืม อร่อยมากครับ อืม อร่อยมากครับ มาครับ มากินข้าวกันครับทุกคน หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนมากๆครับ อร่อยมากครับ